คนที่เกิดในราศีธนูนะคะ ในเดือนสิงหาคม เดี๋ยวมาดูกันว่า สถานการณ์นะคะ ภาพรวมชีวิตของคุณจะเป็นยังไงในเดือนสิงหาคม แล้วก็ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงินความรักนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ขอดู ภาพรวมค่ะ พลังงาน ของชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้ก่อนค่ะ เหมือนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คุณน่าจะมีเรื่องอะไรเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจ มีเรื่องให้คุณจะต้องเลือกนะ มีเรื่องมาทำให้คุณรู้สึกฟุ้งซ่าน รู้สึกกังวลใจ กัดกลุ่มนะคะ แต่ว่าความรู้สึกนี้มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ภายในลึกๆ มันไม่ได้คุณเองไม่ได้แสดงออกมาให้ใครได้รู้นะคะ มันมีลักษณะของการที่คุณอาจจะ ตัดสินใจได้อย่างไม่เด็ดขาด หรือว่ามีความคิดกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งซ้ำๆวนไปวนมานะคะ เป็นสถานการณ์ที่อาจจะ ค่อนข้างยากลำบาก หรือว่ามีเรื่องติดขัดต่างๆนะคะ ติดขัดในเรื่องของการสื่อสารพูดคุยกับใครนะคะ กับคนใกล้ตัว กับคนรอบข้าง กับเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะมี ปัญหา คุยกันไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ทัศนคติไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะ กำลังฝ่าฟันเรื่องยากๆบางอย่าง เป็นช่วงเวลาของการต่อสู้ นะคะ มีบางอย่างเข้ามาต้องแก้ไข บางทีคุณอาจจะต้องไปแก้ไข อะไรให้ใคร ก็ได้นะคะ มีปัญหาที่คุณจะต้องเข้าไปชาร์จเลย ปัญหาเร่งด่วนเข้ามาแบบนี้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่แบบจะต้องต่อสู้อ่ะ อาจจะต่อสู้กับ ตัวเองก็ได้ ต่อสู้กับงาน ก็ได้ ต่อสู้กับการเรียนในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการสอบการแข่งขันอยู่ก็ได้นะคะ มันหมายถึงว่าคุณเนี่ยกำลังจะไปถึงจุดเป้าหมายบางอย่างที่ตัวเองได้ตั้งเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเป้าหมายอะไรก็ตามนะคะ การงานการเงิน เป้าหมายต่างๆ การเรียนอย่างนี้นะคะ เป็นไปได้หมด มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้ความพยายามค่อนข้างมาก นะคะ แต่ว่าถามว่า มี เกณฑ์ที่จะมีประสบความสำเร็จไหมก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ หลายคนอาจจะ เป็นช่วงเวลาของการ มองหาความก้าวหน้าในเรื่องงาน นะคะก็ มีความเป็นไปได้ที่คุณจะก้าวหน้า มีความเป็นไปได้ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในตำแหน่งที่สูงขึ้น นะคะ คุณอาจจะได้รับผิดชอบ ในส่วนต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยมากขึ้นกว่าแต่ก่อน หรือว่าคุณอาจจะมีภาระนะคะเข้ามามากกว่าแต่ก่อน คุณจะต้อง ไปมีบทบาทอะไรบางอย่างนะคะที่สำคัญ ในเรื่องงาน แต่ว่าคุณเนี่ย ไพ่ก็บอกนะว่าให้ตั้งใจแล้วก็ให้มีสติในสิ่งที่ทำแล้วสิ่งนั้นเนี่ยนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จอาจจะต้องรู้จักวางแผน นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็นั่งทบทวน หาสาเหตุของปัญหานั้นให้เจอนะคะแล้วแก้ไข ให้ตรงจุดบางคนอาจจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆโครงการใหม่ๆธุรกิจใหม่ นะคะเริ่มต้นที่ มันจะดีกว่าเดิม คุณจะเริ่มสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองคุณจะมองหา แหล่งทำมาหากินใหม่ๆได้นะคะหรือว่าบางคนอาจจะเริ่มรู้จักประหยัดเงิน เก็บเงินมากขึ้น ดูแล้วว่าอาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะได้รับข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ได้ส่วนใครที่นะคะสุขภาพอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะไม่ดีนะคะหรือว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพก็มองว่า ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมันไม่ดีในไม่ช้าคุณก็จะกลับมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะ บางคน อาจจะกำลังสร้างอย่างที่บอกกำลังสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองอยากจะซื้อบ้านนะคะซื้อที่ดินหรือว่า คุณอาจจะมองว่าถ้าได้เงินมานะคะมีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ย ก็จะเอามาเก็บเอามาออมนะคะเป็นเหมือนช่วงเวลาที่โอเคมันยากลำบากมันมีภาระหน้าที่ต่างๆเข้ามาให้คุณต้องรับผิดชอบมากขึ้นมีปัญหาที่ต้องเข้ามาให้คุณได้แก้ไข มีเรื่องฉุกละหุกต่างๆเกิดขึ้นแต่ว่าด้วยศักยภาพของคุณคุณจะสามารถผ่านมันไปได้ นะคะขอให้มีสติขอให้เด็ดขาดขอให้แน่วแน่ในสิ่งที่ทำ มันอาจจะส่งผลให้คุณมีความเครียดนะคะปวดหัว นะคะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาต่างๆเกิดขึ้นได้สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นผลมาจากการที่ คุณใช้ความคิดนะคะคุณใช้ สติปัญญาของคุณนะคะก็ เอาเป็นว่าขอให้ ผ่าน เรื่องต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะเชื่อว่ายังไงคุณก็ผ่านมันไปได้อยู่แล้ว นี่คือสถานการณ์ของคนชาวราศีธนูในเดือน สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวไปดูเรื่องการงานกันต่อค่ะ สำหรับเรื่องงานในเดือนสิงหาคมนะคะ ก็มองว่าคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการวางแผนงาน การจัดระเบียบงาน นะคะ อยู่ในช่วงของการที่คุณจะต้องใช้ความอดทน มีปัญหาเข้ามาให้คุณได้แก้นะคะ เป็นบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการสอบการแข่งขัน คือช่วงเวลานี้คุณจะเครียดกับเรื่องงานนะคะ แล้วก็เหมือนอาจจะรู้สึกว่างานทำไมเนี่ยมันมากองอยู่ที่เราคนเดียวนะคะ ก็เพราะว่าคุณมีความสามารถ อย่างหนึ่งก็คือคุณมีความสามารถนะคะ หัวหน้างานผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะ ก็เลยมักจะมอบหมายงานสำคัญสำคัญงานที่มันท้าทายความสามารถ มาให้คุณทำอยู่เสมอนะคะ ซึ่งช่วงเวลานี้คุณอาจจะได้ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ ได้งาน หลายงานนะคะ ไม่ได้ทำแค่งานเดียวอะหยิบจับหลายงานเลยนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเครียด นะคะ ระวังเรื่องของการทำงานที่มันหนักเกินไป ทำงานเยอะนะคะ ก็อาจจะ ในเรื่องของการเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยก็ระวังไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่า ใช้เวลาอยู่กับงานนะคะ เครียดกับงานเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะส่งผลในเรื่องสุขภาพได้เหมือนกันนะ บางคนนะคะอาจจะ มีปัญหาในเรื่องงานในลักษณะของการที่มีบางอย่างเข้ามาแล้วมันทำให้งานสะดุด งานต้องหยุดกลางคันนะคะ หรือว่ามันไม่ลื่นไหลในแบบที่เราคิดเอาไว้นะคะสำหรับบางคนนะคะ อาจจะแบบช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาของคุณ คิดนะคะ รู้สึกว่าอยากจะย้ายงานนะคะ มีความคิดที่อยากจะ ออกจากงานนี้นะคะ แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาเหมือนตอนนี้คุณอาจจะต้องอดทนทำงานเดิมต่อไปก่อนนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาเนี้ยอาจจะยังไม่ได้เหมาะสมกับการที่จะตัดสินใจมากนัก เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่จะต้องชั่งใจนะคะ ชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ ในทางที่คุณจะไปนะคะ ใช้เวลาลองทบทวนลองคิดดูนะคะ ไพ่ก็บอกนะคะว่าถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยนะ ก็ลองทบทวนดูนะคะว่า มันจะแก้ตรงไหนได้บ้างนะคะ ถ้า เราไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้นะคะ คนที่เขาอาจจะมีอำนาจพอนะคะ ในการที่จะมาช่วยแก้ไขเรื่องงานให้มันหมดสิ้นไป หรือคุณอาจจะเปลี่ยนวิธีการทำงานสมัยนะคะ ที่อาจจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ของชาวราศีธนูจะเป็นยังไง สำหรับในเรื่องการเงินในเดือนสิงหาคมของชาวราศีธนูนะคะ ก็มองว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะคะ การเงินก็อาจจะไม่ได้เดือดร้อน ยังสามารถที่จะหามาได้เรื่อยๆนะคะ จากอะไร จากน้ำพักน้ำแรงของคุณทั้งนั้นเลยนะคะ จากการทำงานทั้งนั้น จากความรู้ความสามารถของคุณ บางคนอาจจะมีโอกาส ได้ไปทำบุญนะคะ ใช้เงินไปกับการทำบุญทำกุศล อะไรเข้ามาแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีรายจ่ายจุกจิกกวนใจอะนะคะ เป็นรายจ่ายที่แบบมาบ่อยๆ จุกจิกกวนใจนะคะ มันก็เลยจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกกังวลใจ รู้สึกวิตกกังวลไปมากกว่าสถานการณ์ที่มันเป็นจริงก็ได้นะคะ ว่า เงินจะไม่พออะไรทำนองนี้นะคะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยไม่ได้ขัดสนอะไรขนาดนั้น สามารถที่จะ ยังไปได้อยู่ แล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาในเรื่องการเงินนะคะ ก็ จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือในเรื่องนี้ คุณจะได้เงินจากการทำงานที่มันถูกต้องเท่านั้นนะคะ แล้วก็ บางคนอาจจะมี คนมาขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินก็ได้ ถ้ามีปัญหาในเรื่องการเงินก็แนะนำว่าให้ทำรายรับรายจ่าย นะคะ เงินเข้าเงินออกให้รู้ว่า มันไปไหนมาแล้วมันไปไหนนะคะ เราจะได้จัดการ กับเงินกับรายรับรายจ่ายของเรา มันก็อาจจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ แล้วคุณก็อาจจะไม่เครียด ในเดือนสิงหาคมนี้นะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ยังพอมีพอกินเนาะ ไม่ได้ขัดสนอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการมีโชคนะคะ เป็นเงินที่จะมาจาก คือถ้าไม่เสียเหงื่อเนี่ย ก็ไม่ได้เงินนะคะ แบบนี้ ระวังในเรื่องของการที่จะมีรายจ่ายเข้ามาจุกจิกกวนใจ คุณก็จะอารมณ์เสีย ถูกไหม แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการระวังโดนโกง โดนหลอกได้ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่องความรักกันต่อค่ะ ความรักของชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมจะเป็นยังไงคะ ในเรื่องความรักนะคะ ในส่วนของคนที่อาจจะมีคู่นะ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณพอใจในความรัก ครั้งนี้นะคะ ถึงแม้ว่าความรักมันอาจจะไม่ได้หวานชื่นขนาดนั้น นะคะ แต่คุณก็ยังอยู่กันได้ ถึงแม้ว่า มันจะมีปัญหา มันจะมีอุปสรรคเข้ามาเหลือเกินในความรักความสัมพันธ์ นะ มีเรื่องราว ทุกข์ใจหรือว่ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ว่า มันก็ยังคง มีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะ ยังคงพัฒนา ไปได้อยู่ สำหรับคนที่มี ความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ดีนะคะ ไม่ค่อยดี คุณอาจจะมีโอกาสได้ หันหน้าเข้าหากันพูดคุยกันหรือว่าได้แก้ปัญหา และก็เรื่องราวต่างๆที่มันค้างคาใจให้มันจบสิ้นได้ นะคะเพื่อที่คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะมันก็มีสัญญาณบางอย่างหลังจากที่ คุณสองคนก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคในความรักแหละแต่มันมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่มันจะทำให้สถานการณ์ความรักของคุณน่ะมันดีขึ้นก็คือมันจะอาจจะไม่รู้สึก น่าเบื่อ นะคะคุณสองคนอาจจะได้มีโอกาสไปเที่ยวพักผ่อน หรือทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะคะที่มันจะทำให้ สถานการณ์ความรักของคุณมันดีขึ้นกว่าแต่ก่อน ระวังนิดนึงอย่างที่บอกในเรื่องของคำพูดคำจาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันมันจะเกิดขึ้นบ่อยเรื่องนี้มันมาจากเรื่องของการใจร้อนการวู่วามการ เวลาพูด ไม่ได้คิดก่อนพูดนะคะมันจะทำให้เกิดปัญหา การทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ง่ายมากนะคะเนี่ยระวังในเรื่องนี้ สำหรับคนโสดนะคะคุณอาจจะเพิ่งจบหรือว่าเปลี่ยนแปลงความรักความสัมพันธ์อย่างกระทันหันมีการแตกหักเลิกรากันไปนะคะเป็นความรักที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นแบบที่หวัง มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ความสัมพันธ์มันไม่เหมือนเดิมแล้ว นะคะก็ต้องมีสติ ในการเตรียมตัวในการรับมือกับมันแต่ว่ามองดูแล้วนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่คุณถูกใจคนที่คุณตรงใจคุณชอบ คนที่คุณ อาจจะมาจากการ แนะนำของเพื่อนๆก็ได้นะคะคุณจะเจอคนนั้นและก็จะมีโอกาสในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เหมือนกันนะคะเป็นการเหมือนคุณจะได้มีโอกาสในการปลูกต้นรักกัน นะคะความรักมันก็จะพัฒนาไปอาจจะมีโอกาสได้ คุณอาจจะมีโอกาสได้ของขวัญเป็นกำนันนะคะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะก็ได้เหมือนกันก็จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับคุณจะ รู้สึกมีความสุขมากขึ้นน่ะ และถ้าถามว่า ในกรณีของคนโสดแล้วได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ จะเป็นยังไงคนคนนั้นถ้าถามว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกกับคุณยังไงนะคะมันก็บอกไปได้ว่าเขาก็มีความชอบมีความรักนะคะมีความเขาเรียกว่ามีความพร้อมที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะแล้วก็ ประเมินความสัมพันธ์พิจารณาความสัมพันธ์นี้ไปด้วยนะคะควบคู่ขนานกันไปนะคะพยายามอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แต่ว่าในกรณีของคนที่แบบ เป็นโสด นะคะแต่ว่าไม่ได้ ยังไม่มีใครเข้ามามันหมายถึงว่า ตอนนี้นะคะคุณ เนี่ย มีความสุขมีความพอใจกับการที่คุณจะอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่คนเดียวได้ นะคะอาจจะไม่ต้องมีใครเข้ามาเลยก็ได้นะคะคุณมีความสุข กับการทำงานกับการ หาเงินกับการพัฒนาตัวเองมีความสุขกับเพื่อนฝูงกับครอบครัว แบบนี้ก็ได้นะคะมันเป็นความรู้สึกที่ เหมือนกับเราให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะไม่ได้พึ่งพาความสุขจากใครแบบนี้นะคะนี่เป็นความรักของ คนที่เกิดในราศีธนูในเดือนสิงหาคมนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับการทำนายของชาวราศีธนูนะคะก็เป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะคนชาวราศีธนูไม่ว่าคุณจะเกิดในช่วงเวลาไหนนะคะก็สามารถ ดูได้นะคะแล้วก็บอกไว้ก่อนนิดนึงเนาะว่า เป็นการ อ่านดวงแบบโดยรวมอยากให้ นำกลับไปเป็นไกด์ไลน์เป็นคำแนะนำนะคะมันน่าจะเกิดประโยชน์นะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ